มาในมุมของการเป็นนักกีฬาบ้าง ตอนนี้คุณก้าวมาถึงจุดเนี้ย คิดว่าตัวเองประสบความสำเร็จหรือยังคะ
คิดว่าประสบความสำเร็จแล้วในระดับหนึ่งครับ ถ้ามองกลับไปอ่ะผมรู้สึกว่าตัวเองอ่ะเดินมาไกลพอสมควรไกลมาก ถ้าแบบย้อนกลับไปเมื่อสิบปีที่แล้วคงไม่ได้คิดว่าตัวเองจะมาถึงจุดๆนี้ ก็ภูมิใจในตัวเองระดับหนึ่งครับ แต่ถ้าแบบบรรลุเป้าหมายสูงสุดของการเป็นนักกีฬาหรือยังเนี่ยก็ยังครับ ถามว่าไปต้องไปต่ออีกไหมก็คงต้องไปต่ออีกครับ ผมว่ายน้ำมาตอนนี้ปีที่สิบหกแล้ว ถ้าเลิกตอนเนี้ยที่ผ่านมาคือแบบมันเหมือนมันสูญเปล่า ผมยังอยากไปให้สูงกว่านี้ให้ไกลกว่านี้อีกอะไรเงี้ย มาไกลขนาดนี้แล้วอะยอมแพ้ตอนนี้ก็เร็วเกินไปอะไรเงี้ยครับ
คือไม่ได้มาไกลแค่นี้เพื่อมาแค่นี้
ไม่ได้มาไกลใช่
หากไม่อยากพลาดบทสัมภาษณ์ของบุคคลต้นแบบอย่าลืมกด subscribe YouTube MONO ยี่สิบเก้า ค่ะ